สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะใส่เบ็ดกบนะครับพี่น้องมื้อนี้ล่มวิวๆผมเฮ็ดเบ็ดปักหลักมานะครับพี่น้องนี่เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆเลย นี่ <laughs> ประมาณสามสิบหลังนี่แหละครับผมเขาก็เฮ็ดแล้ว ก็เลยว่าสิเอามาปัก แบบปักหลักสู่พี่น้องเบิ่งน้ำกันรุ่นเบิ่งน้ำกันเพราะว่า ก็น้ำมันเริ่ม บกลงแน่แหละครับพี่น้องน้ำบกลม ลมวิวๆแล้วก็ลมสีหนาวๆนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เบ็ดปักหลักมาสิมาใส่พี่น้องเบิ่งน้ำกันครับผมเหยื่อใส่เดือนนะครับพี่น้องก็นี่ครับผมใส่ไปน้ำมูนี่แหละครับพี่น้องไม้น้ำมูนี่แหละ เบิ่งกันครับผมว่าสิมีกบบ่ ก็เป็นตามีอยู่ได้แหละพี่น้องเพราะว่า ลมวิวสิกบมันเป็นตากินเบ็ดดีนะ <laughs> กินเบ็ดปักหลักนะ เบิ่งกันครับผมแต่ว่าปลาขันเด็กขวานไปได้ดอกพี่น้องเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราสิหาใส่เบิ่งน้ำกัน นี่นะครับผมเฮ็ดแล้วก็ขุดจีเดือนมาเลยครับพี่น้อง <laughs> ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับไปครับ ออกมาค่ำเลยพี่น้อง <laughs> หาโมงกลัวหรือหาโมงแรง เป็นจึงได้ โอ้ยตมหลุด ผมน้ำก็เริ่มคลอนๆแล้วพี่น้อง นี่สาย เฮ็ดแบบสายสั่นเลยนะครับ ไป ใส่ง่ายๆเลยครับมื้อนี้ ปิ๊กเมา ปิ๊กเมา เหยื่อเขาหมดหลายเด้อพี่น้องอื่นเศร้ายังมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง เสียบบ่ลง ครับผมใส่นานจิตเจียไปเลย เดี๋ยวผมสิหาเลาะใส่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจังถามมาลุ้นกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้า ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับพี่น้อง ก็ขี้ฟ้าสีหนาๆนะครับพี่น้องก็อากาศ แต่บ่เย็นปานใดครับ เช้านี้ สวยมากคือสีแดดฮ้อน <laughs> นะครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบ หมายเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดกบกันครับผมว่าสิเป็นยังไงเนาะครับ ไปครับ มีกบกินเบ็ดหมดแล้วพี่น้อง โอ้ย มาแล้วครับผม คือตัวหน่อยตัวย่อยแท้ละ นี่ครับผม เตรียมแรก เหลียวเทียบบ่เห็น กบปักหลักพี่น้องเมื่อตัวหน่อยตัวย่อยแท้ <laughs> รุ่นปนนะครับพี่น้อง นี่ครับผม มาแล้ว เอาละครับพี่น้องหลังแรกแหกหมัน เก็บกันครับ กบ กบนางน้อยตัวนี้พี่น้อง กบนางน้อย ไหน เต็มแล้วตัวโบใหญ่นะครับพี่น้อง <coughs> ตึมๆกัน เป็นจังได นั่งนี่ เหยื่อหล่อนพี่น้องแต่ว่าบ่มีตัว ว่าลังนี่ปูกินนะพี่น้อง นี่ครับผมมีปู ปูมากินครับ นั่น ห้อยเขียดกินพี่น้อง ไม่ค่อยมีกบพี่น้อง <laughs> ส่วนใหญ่จะเงียบ โอ้พี่น้อง <laughs> หลังนี้ก็ถือเพื่อขึ้นตัวหน่อยแต่ละพี่น้อง ครับผม พันลมอมเลย รุ่นปนนะพี่น้องนะ นี่ครับผม ตัวนี้เป็นไง พันขาสัมเบิดเดี๋ยวพี่น้องเป็ดปักหลักไปบ่เป็น เตรียมสวงครับพี่น้อง บ่ใหญ่ พอได้ปนอยู่ดอก กบมีหลายรุ่นนะครับ มีรุ่นเขาเอิ้นเนี่ย รุ่นน้อย <laughs> ชื่อนี้ได้รุ่นน้อยครับ กบรุ่นน้อยรุ่นน้อย นี่ครับผมเสือกมันสิพันขา โอ้ สู่แบบแขวนเลยบ่น้อ <laughs> ลอง ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ใส่ให้พี่น้องเบิ่งได้หลายสูตร มาแล้วสองแต้มมาครับลุยต่อครับ หมายน้ำท่วมไม่น้ำมันลดเหรอพี่น้องเห็นบ่ เข้าก็ประมาณนี้ครับผมเขาน้ำ ท่วม <laughs> ส่วนใหญ่มันไปทางเงียบนะพี่น้อง มันก็เงียบครับ เขียดหน่อยมาเล่น ไปทางเงียบ นี่ อันนี้เหยื่อยังคือเก่าครับพี่น้องไม่มีแนวกิน <laughs> เหยื่อยัง ครับผม น้ำบกแล้วครับ มึงครับพี่น้อง เขา ตายเบิดได้ครับพี่น้องจะเป็นเขาลีบไปบัดนี้ เป็นเขาลีบ เป็นเขาลีบ เฮ้ย พี่น้อง มันคือคุณเอเล่วะ โอ้ย มึงครับผม คุณเอเล่เลยมองเนี่ย ไม่หยังน้องมากิน มันหลุด โอ้มันแม่นกับตัวใหญ่เลยพี่น้อง เอเล่เลยวะ ตายตายตาย โอ้เสียดายมึงครับผม ห้อยแตกเอเล่เลย อืม เอเล่เลยพี่น้องเอ้า สร้างมัน โอ้เหมือนนี่คือบ่เนาะ เบ็ดปักหลักเขา เบิ่งครับพี่น้องเบ็ดมันง่างเด้ ผมว่า อาจจะเป็นปลาคอคือ คอใหญ่บืนมากินบ่เพราะว่ากบบ่น่าสิเป็นแนวนี้ครับพี่น้องกบบ่ค่อยง่างเลยครับ นี่ครับผม เบ็ด เบ็ดอ่าแบบนี้ เทื่อมี มีแนวมากินบ่แม่นกบครับพี่น้องแนวนี้ มันคือง่างแบบจังซี่ได้วะ โอ้ โอ้ เบ็ดง่างเฉยบัดนี้ กบบ่มีบัดนี้ นี่นี่ ถืออิหยังเลยพี่น้อง เอ้ย ถือปลาพี่น้อง ครับผม ปลาคอบืนมากินกับพี่น้องเลาะห้วย อืม นี่ ปลาคอปลาคอ โอ้ย ปิ่งปนใส่กันแล้ว ไอ้ <laughs> หยุดตัวพี่น้อง ใส่เดือนยังยังครับพี่น้อง กบท่านไอ้ทอนห่วยคือ กบบ่ทันได้ถอนลงมา <coughs> นี่ครับผมเหยื่อเขายังยังเลย ยังคือเก่า ไป บ่ทันได้ถอนครับพี่น้อง ไม้น้ำท่วมบ่คือตัวนี้ เฮ้ย <coughs> ถือกับพี่น้องเลาะห่วยก็ได้ งูพี่น้อง โอ้ย งูเฝ้าลี ไปกินปลา ถือบ่ดีไว้พี่น้องต้องไปใส่ไม้ไหมละ ว่ามันเลาะนี่สิมีกบ บ่มีปานใดโอ้โอ้ นี่ครับผม น้ำไหลกับบ่มีแนวกินเลย เขากำลังถอกพี่น้อง ไปครับผมไปเบิ่งผลงานกันครับ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่หมานนะครับพี่น้อง อุตส่าห์ลองเบ็ดใหม่ว่าสิมีกบเนาะพี่น้องเลาะห้วย เลาะหม่องน้ำท่วมพึ่งรถแม่งกบตัวน้อยๆนึง <laughs> สองตัวมีปลาความานำตัวหนึ่ง บ่ได้ ปิ้งปนอยู่พี่น้อง ไอ้หลังนึงอ่ะโอ้ยังไม่ถึงหยังครับเบ็ดง่างเลย ผมว่าบ่น่าจะเป็นกบนะ กบบ่ค่อยง่างปานใดเลย ห้อยมันคล้ายๆแบบ ปลาบืนมาครับพี่น้องปลา ผ่านมากินบ่จัก ผมผมใส่เจียน้ำเลาะห้วยเนาะแม่นกับปลาค่อใหญ่ <laughs> เม็ดง่างเสยอ่ะ พี่น้องนะหาอยู่หากินนะมือมานมือบ่มาน ลองเบิ่งกับพี่น้อง ไม้นี่บ่คือ เดี๋ยว ใส่แบบนี้มัน อาจจะกินบ่ทันดีปานใดพี่น้องให้น้ำมันขอนกว่านี้ก่อนก็บ่จัก เดี๋ยวต้องใส่แบบแขวนคือเก่า ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับพี่น้อง หาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาเอามาฝากพี่ฝากน้องนะมือมานมือบ่มานนะครับพี่น้อง หา พอได้กับข้าวกับปลาอยู่ครับ กะจังใดกะฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆคือเก่าแหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งไว้นะครับยังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นทาเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ